รันก็เลยอยากจะมาแสดงตัวบัดได้มา say thank you ขอบคุณสำหรับน้องๆหรือว่ารุ่นพี่ก็บ่ฮู้เนาะที่ที่ยังชื่นชมไอ้จรัลนะครับ ก็นักร้องคนอื่นเพิ่งตายไปสองสามปีก็คนเพิ่งจะลืมกันแล้ว ไอ้จรัลเนี่ยเช้ากว่าปีแล้วทุกคนก็ยังลึกๆถึงเพิ่นนะครับ ผมนี่วันนี้ในฐานะเป็นน้องพอดีอยู่ในสภาวะป่วยนะครับ ป่วยเป็นเป็นห้องเลือดหลอดเลือดสมองตีบนะครับ มันก็เลยทำให้เป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งที่ซีกซ้ายนี่ทำยังไม่ได้เลยก็เลยอู้บักให้คล่องพลาดเรียว
ก็มีความยินดีที่ศิลปินทุกท่านที่มาในงานเช้าสองปีของในวันตายของอ้ายจรัล มโนเพ็ชรเจ้าทางลาบต้นยางของเราขอยินดีพร้อมรับที่จะสนับสนุนศิลปินทุกค่ายทุกทุกวงนะเจ้าที่จะมาเล่นที่ลาบต้นยางก็ขอยินดีทั้งนักนะเจ้า
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับแขกทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับลาบต้นยางด้วยนะครับวันนี้รำลึกถึงนะครับพี่จรัลนะครับยี่สิบสองปีนะครับเพราะผมเล่นเพลงพี่จรัลมาตลอดนะครับว่าเราเป็นคนเชียงใหม่นะครับเราต้องยังไงก็ต้องมีเพลงคำเมืองเพลงเรื่องการดำรงชีพนะครับสำหรับคนเชียงใหม่ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับแขกทุกท่านและขอบคุณสำหรับร้านต้นยางลาบต้นยางนะครับขอบคุณสำหรับแขกผู้เกียรติศิลปินทุกๆท่านที่วันนี้ที่มาให้ร่วมการสนับสนุนนะครับร้านผมอยู่ที่แม่แตงนะครับร้านคนล่าฝันนะครับเล่นบทเพลงเพื่อชีวิตกันอยู่นะครับถ้ามีโอกาสได้แวะเวียนเยี่ยมไปที่แม่แตงอย่าลืมไปกินไปแวะเยี่ยมเยียนที่ร้านคนล่าฝันนะครับขอบคุณมากครับผม
กินบ้านเฮาเลือกเอาเตอนาเป็นของพื้นเมืองเป็นเรื่องสบายฟังคือดีเนอะฟังขยะบนเรือมาเรือนน้ำลาย
ควายผู้ยาใจใจควายไถนาตั้งแต่มีรถไถนาตั้งแต่มีรถไถนาเจ้าให้เจ้านาป่าขายควายโซโล่แต่มีรถไถนาเจ้าให้เจ้านาป่าขายควาย ตะกอน ห้าคนแรกนะครับที่อัดบ่าวเคินนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับร่วมกับอาจารย์เผชิญกัน
มุงกระเบื้องสีใส จนรักอายุกลางไพร สู้ซอกเก่งฝาเรา มีน้ำใจ